หลายคนถามว่าอยากจะกินยำตามพี่ฟองเนี่ยจะสั่งน้ำยำได้ทางไหน อย่างกับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าน้ำยำสั่งได้ทางไหนบ้างคะฝากฟองจะบอกนะฟองปักตะกร้ารวมไปให้หมดแล้ว น้ำยำนะครับมีทั้งหมด สาม แบบดังนี้นะครับทุกคนจะมีแบบขวดเล็กนะ สูตรปลาร้าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สูตรไม่ปลาร้าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับสองขวดเนี่ยนะครับราคา เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าขวดเดียวขายครับราคา หกสิบเก้า บาท แต่แนะนำซื้อ สอง ขวดจะได้จัดส่งฟรีด้วยที่สำคัญได้ราคาถูกลงด้วยนะคะแนะนำสองขวดดีกว่า น้ำยำของเราอร่อยง่ายๆ เติมแค่พริกอย่างเดียวเท่านั้นคือจบเลย เปรี้ยวเค็มหวานฟองปรุงไว้ให้หมดแล้วไซส์หนึ่งลิตรของฟองนะครับก็จะมีตั้งแบบสูตรปลาร้าและสูตรไม่ปลาร้าเหมือนกัน ขวดนี้นะครับขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท จะไม่ได้เป็นคู่ไม่ได้เป็นเซตนะครับแนะนำซื้อเป็นขวดนะ ขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท มีสองสูตรสามารถสั่งกันได้ หลายคนถามบอกว่าแล้วถ้าหนูเปิดเป็นร้านล่ะหนูอยากจะทำยำตามพี่ฟองเนี่ยแนะนำแบบไหนแนะนำขนาดห้าลิตรนะหนึ่งแกลลอนเนี่ยปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าวันนี้พี่ฟองจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นและจัดส่งฟรีด้วยทุกคนครับหนึ่งแกลลอนแบบนี้ถ้าต่อตักหรือว่าต่อเสิร์ฟเนี่ยเพียงแค่สี่บาทเองนะน้ำยำต้นทุนกระบวยละสี่บาทแค่นั้นเปรี้ยวเค็มหวานฟองปรุงไว้ให้หมดแล้วถ้าเกิดซื้อเอาไปประกอบอาชีพใส่เพียงแค่พริกอย่างเดียวแล้วอร่อยเลยนะคะแนะนำให้สั่งเป็นแบบสองแกลลอนได้โอ้โหหนักเวอร์ดูนะฮะตัวนี้คือแบบไม่ปลาร้าตัวนี้คือแบบปลาร้าทุกคนเอาจริงจากประสบการณ์ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาสั่งไปขายยำมาฟ้องแนะนำอย่างนี้ให้สั่งปลาร้าสองไม่ปลาร้าหนึ่งนะครับหรือว่าฟ้องมีเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วเซตนี้เหมาะสำหรับการเปิดร้านมากๆแต่ว่านะครับเซตแบบนี้นะทุกคนคนจะสั่งแบบปลาร้าเยอะกว่าแบบไม่ปลาร้าคนจะไม่ค่อยสั่งแต่ติดไว้นิดนึงก็ดีนะครับใครที่อยากจะมีอาชีพไม่อยากปรุงน้ำยำเองทำยำไม่อร่อยรสชาติไม่เสถียรแนะนำสั่งเป็นแบบแกลลอนได้เลยนี่นะจ๊ะ จากปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท และจะส่งฟรีด้วยได้แกลลอนไปด้วยนะ โปรโมชั่นนี้ยังไม่หมด ถ้าเกิดใครที่สั่งน้ำยำแบบแกลลอนทั้งหมด สิบ แกลลอนนะคะ พี่ฟองจะฟรีป้ายให้ ฟรีผ้ากันเปื้อนให้ ที่สำคัญจะออกไปโปรโมทให้ด้วยตัวเองนะ แล้วเราเจอกันแน่นอน เปิดร้านให้ด้วยทำคลิปให้อีกสามคลิป เอาปะล่ะอยากได้ปะถ้าอยากได้กดสั่งแบบ สิบ แกลลอนได้เลยนะครับ